อัคร ศิลปินครองศาสตร์ครองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล ตราฝากฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นรอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย
เราประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาติชน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และซาบซึ้งในพระเมตตาอย่างมากล้น ที่พระองค์ท่าน ได้กรุณาพระราชทาน เครื่องรับสัญญาณการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้กับโรงเรียนบ้านเขาเหลื่อม ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ติดตั้ง จากกองพันทหารสื่อสารที่สอง กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ เป็นอย่างมาก ที่ได้มาติดตั้งให้กับ ทางโรงเรียน ของกระผม
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารสามครั้งเอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ